สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวครับ วันนี้จะเป็นการรีวิว powerbank นะครับ ตัว eloop นะครับ ซีรีส์ 1,200 มิลลิแอมนะ เป็น E36 นะครับ เหตุผลที่ผมเลือก powerbank ตัวนี้มา เพราะว่ามันเป็น powerbank ที่มีน้ำหนักเบา แล้วก็มีมิลลิแอมที่กำลังพอดีใช้นะครับ ก็คือ 10,000 มิลลิแอมเนื่องจากผมใช้ iPhone mini เนาะในบางทีการเดินทางอ่ะ เราพก powerbank ไปสำรองไว้ติดตัวไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันแบตหมดเร็วมาก iPhone mini นะ แต่ผมจะแกะให้ดูว่าตัว eloop ตัวเนี้ยมันให้อะไรมาบ้างนะครับ นะครับผมนี่เป็นคนไม่ประสบความสำเร็จเรื่องการแกะกล่องจริงๆนะ แกะทีไรเละทุกที มาแล้วครับ เขาบอกว่าน้ำหนักมันประมาณ 200 กรัมนะ ก็ถือว่าเป็น 12,000 มิลลิแอมที่น้ำหนักคุ้มค่านะครับ คือคุ้มค่าที่จะพกกันแหละ เอาง่ายๆ นี่นะครับ สิ่งที่เขาแถมมาในกล่องก็จะมีถุงผ้าใส่ power bank นะครับ 1 ถุง สายชาร์จ USB Type C แบบเป็นสายกึ่งๆ คล้ายๆสายถักนะครับ ที่มันนิ่มๆอ่ะ แต่มันไม่ใช่ผ้านะ มันเป็นพลาสติก แต่ว่าเป็นพลาสติกที่มีลายถักสวยๆครับ เนี่ย ผมชอบสายแบบนี้นะ สวย จับแล้วสบายมือนะครับ คู่มือ power bank นะครับ ก็มีคู่มือ ทำไมไม่รู้ แต่มี แล้วก็นี่นะครับ ตัว power bank ตัว power bank เนี่ย ไม่ใหญ่นะ ฝ่ามือนึงอ่ะ ไม่ใหญ่มาก แต่เดี๋ยวก่อน มันหนานะครับ มันหนามาก ผมก็ลืมคิดถึงตรงนี้ มันหนานะ ค่อนข้างเป็น power bank ที่หนานะครับ คือสั้นแต่หนานะครับ ตัวพอร์ตที่ให้มา มีอะไรบ้าง เปิดพอร์ตดูกันนะครับ ก็มีพอร์ต in out นะครับ USB เป็น Type C นะ แปลว่ามันชาร์จเร็วได้แน่นอนนะครับ แล้วก็มี in เป็นหัว micro USB ปกตินะครับ มีแบตมาให้ 3 ขีดนะครับ มี 4 ขีดเนาะ รองรับ 18 วัตต์ Fast Charge นะครับ ถ้ามีพอร์ต Lightning ได้ด้วยเนี่ยมันจะ perfect มากเลยนะ คือพกสายเส้นเดียวไปได้หมดเลยนะ แต่มันไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะมันแถมสายชาร์จเส้นเล็กมาให้ 1 ตัวอยู่ ก็โอเคนะครับ ติดอะแดปเตอร์ iPhone ไปได้ แล้วก็พอร์ต out นะครับ ที่เป็น USB ปกตินะครับ ทั้งหมดนี้นะ คราวนี้ ทำไมผมถึงต้องซื้อตัวนี้ใช่ไหมครับ นี่เดี๋ยวขออ่านก่อนนิดนึงนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ คู่มือ บอกแค่สถานะไฟเนาะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่สถานะไฟปกติ นั่นแหละ ถุงผ้าก็เป็น ถุงผ้าลื่นๆนะครับ แบบนี้มันจะไม่แตกก็ดีหน่อย บางเจ้าแถมถุงหนังมา เป็นหนัง PVC ที่มันไม่ค่อย ดีอ่ะ ใช้ไปสักพักมันเป็นขุยแตกเลอะเทอะครับ สกปรก แล้วที่ผมต้องซื้อเพราะว่าเจ้าตัวเดิมคู่ทุกคู่ยากคู่บุญของผมเนี่ย ไอตัว UGREEN ผมเนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ แต่ก่อนผมใช้เมทเนี่ยผมจะใช้ UGREEN ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น10,000 มิลลิแอมเหมือนกันนะ แต่ข้อดีของ UGREEN ตัวนี้คือ มันมี Type C มาให้ในตัวนะครับ เนี่ยไม่ต้องพกสายอะไรเลยนะครับ เวลาผมไปกับเมทผมก็เป็น Type C ใช่ไหมล่ะ ผมก็อะแดปเตอร์ตัวหนึ่ง Type C ตัวหนึ่งนะครับ เวลาผมจะชาร์จผมไม่ต้องพกสายไป ผมดีดไอ้นี่ออกมา ผมก็ชาร์จเสียบเข้าเมทจึ้ง นะครับ แล้วก็ถือเล่นได้เลย เนี่ย อันนี้ผมแนะนำสำหรับใครมี USB Type C แบบนี้สะดวกนะครับ ของ UGREEN เนี่ย มันจะ in เข้าไปเนี่ยเป็น USB Type C เลยนะครับ แล้วก็มีช่อง out ที่เป็น USB ธรรมดาอีกอันนึง อันนี้เพียงพอนะครับ แต่สังเกตดีๆ มันบวมแล้วครับ เนี่ย เห็นไหม เห็นท้องไหม เนี่ยครับ ในคลิปเห็นชัดเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้มันบวมแล้ว ผมเลยต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะอันตรายแล้วแบบเนี้ย คุณไม่รู้ว่าคุณเอาไว้บนรถนะครับ หรือว่าเหน็บไว้แล้วมันจะ ไหม้เมื่อไหร่ ผมมั่งเคยมีประสบการณ์ powerbank ไหม้นะ ตัว eloop ตัว 5,000 มิลลิแอมผมอ่ะ มันเคยไหม้ต่อหน้าต่อตาตอนเสียบชาร์จนะครับ ชาร์จไฟเข้าปกติเนี่ยควันขึ้นเลย แล้วก็เริ่มบวมปุ๊บนี่เลย แต่มันยังไม่ถึงไฟลุกแบบพรึบ แต่ควันมาก่อนแล้วก็ตัวบวมเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นแล้วครับเนี่ย เริ่มบวมแล้ว เห็นไหมครับ ตรงโลโก้บวมนิดนึง หลังโลโก้บวมเยอะ แบบนี้อันตรายเลยครับ อยู่ในข่ายเฝ้าระวังแล้ว นะครับ ถามว่ายังชาร์จเข้าได้ไหม ชาร์จเข้าได้นะครับ ชาร์จออกก็ยังชาร์จได้ปกติ แต่ น่ากลัวครับ <laughs> ไม่น่าไว้ใจ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนแล้ว คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมิลลิแอมพอๆกันนะ แล้วดูขนาดมิติ เห็นไหมครับ ตัว ใหม่เนี่ยหนากว่า ก็เยอะไหม โอ้ เยอะนะ ดูสิ เห็นไหมครับ 10,000 กับ 12,000 มิลลิแอม เยอะเหมือนกันนะ แต่สั้นกว่ากันเยอะนะครับ เนี่ยหนากว่านิดนึงแต่สั้นกว่าเยอะมากเลย คุณดู ดูความสั้นของเขาอะเนี่ยมันพกสะดวกกว่า มันอาจจะตุงๆหน่อยนิดนึง ตุงๆกระเป๋าเกง แต่มันพกสะดวกกว่า แบบเนี้ยสั้นอ้วนดีกว่านะครับ แล้ว body เนี่ยมันเหมือนจะเป็นพลาสติกแข็งไม่ก็อลูนะ body ดูดีนะ UGREEN ผมเป็นพลาสติกธรรมดานะ แต่ไม่ลื่นอ่ะ ข้อดีคือพลาสติกตัวนี้มันจับแล้วมันไม่ลื่นนะครับ ไม่หลุดง่ายไม่ลื่น เนี่ย นี่ก็เป็นรีวิวนะครับ powerbank eloop นะครับ ผมออกเสียงถูกไหม eloop ภาษาอังกฤษผมอ่อนด้อยมากเลย 12,000 มิลลิแอมนะครับ E36 นะครับ สำหรับใครที่มองหา powerbank ขนาดเล็กใช้กับ iPhone นะผมแนะนำตัวนี้นะ คุณไม่ต้องพกใหญ่มากครับ มันทรมานชีวิตนะยกเว้นว่าคุณเป็นพวกแบบ ฉันเป็นสายหิ้วสายแบกแล้วก็เอาไปจัดเต็มนะครับ 30,000 40,000 ผมอ่ะ อันเนี้ยพอใส่กางเกงได้ไม่น่าเกลียดนะครับ หนากว่า iPhone นิดนึงนะครับ พอๆกับกระเป๋าตังค์ผม นี่เห็นไหมพอๆกับกระเป๋าตังค์ผม ถ้าเหน็บกระเป๋าตังค์ได้เนี่ย powerbank นี่ได้เหมือนกันนะครับ พอๆกันเลยนะครับ มันก็เลยเป็น powerbank ที่อ้วน แต่สั้นนะครับ มันเลยพกง่ายนะครับ อ้วนหน่อย นิดนึงแต่สั้นนะครับ ก็เรียบร้อยเนาะสำหรับการรีวิว powerbank นะครับ ตัว eloop นะครับ E36 นะครับ ชาร์จเร็วได้ 18 วัตต์นะครับ แล้วก็พอร์ต ก็ครบครันนะครับ มีครบครัน ยังไงก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย